โอ้มามาครับบาดนี้ ทั้งซอยจุทั้งลาบละบาดนี้เอา จัดเต็ม โกดินเป็นคนสับครับ สับอันนี้ซอยจุครับ
สร้างสร้าง
อันนี้บักไข่หลังครับไข่หลังกับใส่อ่อน
ฮะ
ฮะ
สร้างสร้างเนี่ยลงเฟียดหน้ามากครับปิดประตูเฮียนอย่างดีบ่เอิ้นว่าเฮาเขาย่างผ่าน
นี่ครับ
ฮะ
ใส่อ่อนบักไข่หลัง
การล็อก คนฮะ ลงหาสิแจกหยังเขาย่างผ่านก็บ่เอิ้นฮ้องปิดประตูอีกต่างหาก ไม่ใช่หาสิแจก
อืมคักคัก
มากินนำกันเด้อหั่นล็อกประตูเฮียนทั้งสองซ้ำไปอีก ย่างผ่านก็ยังบ่ได้เหลียวเบิ่งเฮียน
อืม
เขาจนอาย ขี่รถโค้งไปทั้งเยอะ
อืม ครับ มือสับฮะ จัดเนื้อมา สามโล เนื้อสองเครื่องในหนึ่ง อันนี้ซอยจุอันนี้ลาบ เอามานี่ เดี๋ยวกูสับเอง เอามานี่เดี๋ยวไอ้สับเองอืมทายลงเนี่ย
ใส่ใส่ให้ตา
มันสิถ่ายให้
เอาเอาเอากินได้กินนะเดี๋ยวกูสับเอง
ยกไปยกมาฮะ
อืม
มึงคือบ่ซื้อขากล้องตั้งเลย ฮะ
ฮะ
ขากล้องตั้งไหมอันที่มันกดอันจอเป็นภาพไหม
มันห่าง
หมุนโทรศัพท์นั่นนั่นนั่น
มา
หมุนยึกยักยึกยัก
อืมเอาไปใกล้ อืม ตับด้วยเออโซ่ ลุย โอ้ยกับซาซาเนี่ย <laughs> เอาใส่อ่อนมันนี่นี่นี่ใส่อ่อนนี่
อืมกินมันบ่เป็น
ว่านี่บักไข่ลังครับ ไข่ลังงัว ใส่อ่อนครับนี่ แล้วก็เนื้อ โอ้ย งัวหน่อยบ้านเฮานะครับบ่มีกินข้าวกินหยังเลยบ่คือจังงัวในกรุงเทพเด้ นี่ครับแก้วเพียครับแก้วเพียขมๆข้าวคั่วหอมๆคั่วใหม่ๆครับ อืม กับหลาน สองคน กินเบิดนี่สองคนก็ว่ามันคนละ
ฮะพอเรียนมาเอาผมนี่บ่เอาว่ะดิฮะ ตัวอยู่ที่ไอ้หนึ่งว่ะ นี่ เป็นดิ บอกไอ้ดินคือดี
ไข่หลังครับ
เนี่ย
ไข่หลัง
วันนี้
ตับหวาน
ฮะ
ใส่อ่อน
มันยางพันกับติด ลังออกมาแบบนี้ เที่ยวรถนะมันเที่ยวถึงเลี้ยวลงนาแล้ว
อืม
บักออ
มาครับมา
โอ้ยอิ่ม
ซอยจุลาบก้อย
ไทยด้านเขาอีกครับ
เห็นกันแน่นท้องแล้ว
เรายาปลาปิ้งมี
ไทยด้านเขาอีกครับ
เออ
เขาอยากมันบ่ต้องไปไทยสงสารเขา
นี่ กับลูกกับหลานกับญาติพี่น้องกันนะครับนี่ ซอยจุเอาแก้วเพียนี่ ใส่ได้คักอันนี้ร้อยเลือดนี่
โอ้ ย หนูหน้าแบ่นี่ขายของบ่เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
อืม
เอาเกียร์น้ำเขาเลย
อืม เรียกว่าบาปนะ ลุย
เขากินน้ำก็
ลุยลุย